กระแสตอบรับ Suzuki Jimny ทั่วโลก น่าจะเป็นการช่วยค่ายรถยนต์หลายค่าย มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ที่จะผลิตรถ SUV สไตล์ออฟโรดออกมาจำหน่าย และนั่นอาจจะทำให้ Haval บริษัทในเครือ Great Wall Motors ค่ายรถยนต์ที่ครองส่วนแบ่งตลาด รถกระบะปิกอัพ และรถ SUV เป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีน เปิดตัวรถออฟโรดอย่าง Tank 300 ภายใต้แบรนด์ Wey และรถ SUV ทรงเหลี่ยมในสไตล์ออฟโรดอย่าง Haval Da Gou หรือ Haval Big Dog ที่อาจจะไม่ใช่รถออฟโรดพันธุ์แท้ แต่ก็อาจจะตอบโจทย์คนที่ชอบรถในสไตล์นี้ในระดับหนึ่ง โดยได้นำรถทั้งสองรุ่นไปจัดแสดงในงานเฉิงตูออโต้โชว์ 2020 ที่จัดขึ้นในช่วงนี้ รถ SUV สไตล์ออฟโรดอีกรุ่นหนึ่ง ที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลกตั้งแต่ก่อนการเปิดตัว ก็คือ Ford Bronco ที่ลูกค้ากลุ่มท้ายๆ ที่สั่งจองเอาไว้ อาจจะต้องรอการส่งมอบรถยาวนานถึง 18 เดือน Bronco ยังได้รับความสนใจจากคนไทยอยู่ไม่น้อย ที่รอลุ้นการนำเข้ามาจำหน่าย จากทั้ง Ford หรือแม้แต่บริษัทนำเข้ารถยนต์อิสระ แต่ดูเหมือนว่าความหวังจะริบหรี่ เพราะ Ford ยังไม่มีแผนในการผลิต Bronco รุ่นพวงมาลัยขวาออกมาจำหน่าย ซึ่งแม้แต่ตลาดสำคัญและมีกำลังซื้อสูงอย่างออสเตรเลีย ทางผู้บริหารระดับสูงของ Ford แดนจิงโจ้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า บริษัทยังไม่มีแผนในการจำหน่าย Bronco ในประเทศออสเตรเลีย และนั่นอาจจะทำให้ Wey Tank 300 และ Haval Big Dog มีโอกาสในการแจ้งเกิดในต่างประเทศ รวมถึงไทยมากขึ้น เพราะนอกจากรถ SUV ในสไตล์นี้ ยังมีตัวเลือกที่ไม่มากในตลาดแล้ว Great Wall ยังมีไทยเป็นฐานการผลิต รถยนต์พวงมาลัยขวา ที่มีนโยบายส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก การที่มีทั้ง Wey Tank 300 และ Haval Big Dog ในมืออยู่แล้ว จึงเป็นเรื่องที่มีโอกาสเป็นไปได้ ที่เราจะได้เห็นรถรุ่นนี้ในเมืองไทย มากกว่า Ford Bronco ที่หลายคนคาดหวัง Haval Big Dog มีขนาดที่เล็กกว่า Ford Bronco รุ่น 4 ประตูในทุกมิติ โดยมีระยะฐานล้อที่สั้นกว่าประมาณ 200 มิลลิเมตร มีระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 200 มิลลิเมตร โดย Big Dog มีความยาว 4,620 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร และสูง 1,780 มิลลิเมตร การที่มีตัวถังที่เล็กกว่า Bronco นอกจากจะเหมาะกับคนเอเชียมากกว่าแล้ว เรื่องของราคาจำหน่ายก็น่าจะเป็นมิตรมากกว่าด้วย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รถในสไตล์เดียวกัน ที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้ว อย่าง Jeep Wrangler หรือ Mercedes-Benz G-Class ไม่เป็นที่แพร่หลายในเมืองไทย ส่วนห้องโดยสารภายในมาพร้อมการตกแต่งที่ดูพรีเมียม มาตรวัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมด จอแสดงผลกลางระบบ Infotainment มีขนาดใหญ่ มีแท่นชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย ถือว่าให้ความสุขสบายหรูหรามากเกินกว่าที่จะเป็นรถสไตล์ออฟโรดที่เราได้เห็นมา ขุมพลังของ Haval Big Dog มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน คือรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ ความจุ 1.5 ลิตร 168 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 285 นิวตันเมตร แต่รุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ ความจุ 2.0 ลิตร ขนาด 221 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 385 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive อัจฉริยะ อย่างไรก็ตาม Haval ไม่ได้ให้รายละเอียดว่า Big Dog เป็นรถรุ่น Global Model ที่จะทำตลาดทั่วโลกหรือไม่ แต่เชื่อว่าหากกระแสตอบรับออกมาดี และตลาดมีการขยายตัวสูง คนไทยก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้รถรุ่นนี้ด้วยเช่นกัน การเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ